ผู้คุมงานท่านผู้ชมไอ้บัว อัน เอฟ ซี ไทยคอมเมนต์ว่าผู้เฒ่าไทยมักบ่คนหนุ่มไทยมักบ่
มัก
มาก <laughs> มากกว่าสัตว์ท่านผู้ชมเออเพิ่นตอบเลยเด้อว่ามักเนาะลวกไก่เนาะมื้อนี้เนาะ
มักแนวใดก็ได้ว่าแต่ใจดี มีเงินให้ใช้
เออผู้เฒ่าผู้หนุ่มก็ได้ว่าแต่ใจดีเพิ่นว่ามีเงินให้ใช้เพิ่นว่า ช่วยกันท่านผู้ชมเอ้ยฮักแพงกันเนาะ สนับสนุนโดยนินเฟียเซนซิทีฟซิก้ามูดโฟมคลีนผิวอย่างอ่อนโยน ยิ่งล้างยิ่งบำรุง สนใจ ไลน์ แอท เอ็น ซี Shop หรือ Facebook นินเฟีย thailand สบายดีสบายดีท่านผู้ชมเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อมื้อนี้มาก็สิเดินทางไปเบิ่งสร้างเฮ็ดเฮือนให้เอื้อยบัวเนาะก็เป็น อี พี สองเด้อท่านผู้ชมเด้อไปเบิ่งนำกันว่าเพิ่นเฮ็ดฮอดไสแล้วเนาะน้องนาว่าเฮ็ดท่าแล้วเด้อได้ฮอดไสแล้วน้องนาสิไป ติดตามถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะเฮือนเอื้อยบัวจะเป็นแบบ ซ้ำเฮ็ดซ้ำอยู่คนเดียวเด้อท่านผู้ชมเนาะเบิ่งเนาะว่าจะออกมาเป็นหน้าตาแบบใดแต่ว่าอ้อมแอมธรรมชาติทั้งข้างนี่จังซี่เด้อท่านผู้ชมเด้อวิวงามขนาดเนาะเอ้ยบัวเพิ่นก็ถือผัวตีแล้ว ก็ได้ป้าเนาะท่านผู้ชมเนาะเพิ่นมีลูกสามคนแต่ว่าอยู่นำผัวเบิดเพราะว่าเพิ่นบ่ได้เอาอยู่นำเพราะว่าเพิ่นจนเพิ่นทุกข์ท่านผู้ชมเพิ่นรับจ้างทั่วไปเนาะท่านผู้ชมเนาะไปติดตาม เดินทางไปเบิ่งนำกันเลยท่านผู้ชมว่าเขาเจ้าเฮ็ดฮอดไสน่ะเนาะโอเคไป เออนอนลมเย็นเนาะพักผ่อนบ่ เออเด้เฮ็ดหลายๆเด้อเด้เป็นจังได๋คือว่ามาเฮ็ดอยู่พี่บัดนี้ ขึ้นยับขึ้นมาเทิงอีก อยู่นี่มันเพียงกว่าบ่ เอออยู่รุมมันบ่เพียงท่านผู้ชมใหญ่มาเฮ็ดอยู่เทิงพี่เนาะ อยู่นอกอยู่รุมมันก็อยากเปรี้ยวแด่ท่านผู้ชมคอมเมนต์มาว่าเนาะ อันนี้เฮ็ดอยู่เทิง ก็ใกล้ ใกล้หนทางแน่เนาะบัดนี้เนาะ สร้างมาหลายเนาะมื้อนี้เนาะ เออนี่มีมีผู้หนึงคนที่เฮาเคยไปเฮ็ดเฮือนให้เราบ่เรามาซอยบ่
โดย
เอ้ดีแล้วเด้ฮักแพงกันท่านผู้ชมเอ้ย ท่านผู้ชม จักหน่อยตอก อันนั้น แผ่นยิบสามใส่กับหลังกะสีนี่ก็แล้วได้เด้ แผ่นยิบสามห้องพื้นกับใส่ขางเนาะสบายดีไอ้บัว
ดี
เอ้ เด้ไอ้บัว ไก่เลยเนาะ
โดย
โค้งห่างนะ อืม เพื่อนสำหรับอยู่คนเดียวว่าสิออกมาแบบไรได้เนาะไอ้บัวเนาะ ส่งเพื่อนนี่เนาะมาหลุดน้ำกันท่านผู้ชมเอ้ย ท่านผู้ชมคิดว่า
ส่งแบบโอรส
ฮะส่งแบบโอรสบ่
โอรสโอเลน
โอรสบ่ แม่นสบ่
สลาว่า
โอ้บ่าวหลาว่าส่งโมเลิศบ่ เออแบบไรเด้เนาะน้องนาก็ยังบ่จักเด้อท่านผู้ชมเด้อ แบบหนาฮักหนาฮักบ่ อืมไอ้หอนแดดพักผ่อนก่อน จักหน่อยเฮ็ดใหม่อีกเนาะ ช่วงนี้สร้างเพิ่นพักท่านผู้ชม สร้างพัก ว่าเพิ่นเฮ็ดแต่เช้าพู้น ไก่ไผนี่ไก่บัว
ใช่ค่ะซื้อ
ไก่จะซื้อ
มาให้น้องเมฆกิน
เอาไปค่ะ โอ้ให้น้องเมฆกินโอ
น้องนี่น้องหน้าแหละกินน้ำกันเลย
้ น้องเมฆน้องนากินน้ำกันเพิ่นว่า โอ้น้ำใจไอ้บัวเสียดยังกินน่ะ
เดี๋ยวแต่
เดี๋ยวแต่บ่ใจได้หลายเด้อ เดี๋ยวท่านผู้ชมไก่
ต้มก้อยลาบ
ต้มกล้วยลาบบ่
ก้อยลาบ
เอ้ย
เล็กไป
ขอบใจเด้อไม่เฮ็ดซอยกันหักแพงกันท่านผู้ชมเอ้ย
นี่เฮาเอง
นี่
ติดตามได้
อืมหมู่บ้านนี่ว่าสิเฮ็ดอยู่นี่เด้ท่านผู้ชมบัดนี้ไอ้บัวเพิ่นเปลี่ยนที่หม่องใหม่
เพราะว่ามันบ่ได้
นี่มันกะดินเพียงแดเนาะคักแดเด้ เออเอาพัก กำลังย่อเสาขึ้นเพิ่นว่าท่านผู้ชมจักหน่อยบัดโฮมจังตอกเนาะอ้ายเนาะ บัดโฮมจังเฮ็ดบ่ยากเพิ่นว่าเฮ็ดซอยกันหลายคนแล้วไว้อยู่ ตอนนี้แดดร้อนท่านผู้ชมแต่ว่ามีลมอยู่เนาะ เดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดแต่เช้าพู้นเพิ่นก็เมื่อยเด้พักก่อน ไปเข้าเมื่อกินข้าวน้องเทียบไปกินข้าวนำกันบ่
กินแล้ว
ขี่รถเข้าเมื่อพู้นกินแล้วบ่
หลง
อ่าแม่จะออกลูกแล้วบ่
ยัง
ยังบ่ทันออกเนาะ
ยังของเดือนนี้นี่
ยังคลองเดือนอยู่บ่ อืม ป้าน้องเมฆเอ้ยบัวเพิ่นว่ามีไก่ เพิ่นอันไหนเอาไก่มาตอนเฮาเพิ่นว่า
ให้ขวบบ่
เพิ่นอันน่ะน้ำใจเพิ่นไก่ตัวหนึงท่านผู้ชมเพิ่นสิเฮ็ดหยังให้กินเด้เอ้ยบัวสิเฮ็ดหยังให้กิน
ฮะ
เฮ็ดหยังให้กิน
น้องนี่น้องหน้ายางยังอ่ะ
เออเพิ่นถามว่าอยากหยังเนาะถามน้องเมฆซะ
ต้มเบิดโต
ต้มเบิดโตบ่กับตำบักหุ่งบ่ เด้ข่อยซื้อเครื่องตำบักหุ่งมา
แม่นบ่
อ่าตำบักหุ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ตำบักหุ่งเนาะ
โดย อ่ะท่านผู้ชม
ยาเลย
เฮ็ดกินอยู่เฮือนบ่าวหลาเนาะ
ใช่หรือเปล่า
ไอ้บัว อัน เอฟ ซี ไทยคอมเมนต์ว่า อันผู้บ่าวไทยมักบ่ผู้เฒ่าไทยมักบ่คนหนุ่มไทยมักบ่
มาก
มัก <laughs> มักว่าซั่นท่านผู้ชมเออเพิ่นตอบเลยเด้อว่ามักเนาะไอ้บัวเพิ่นสิเฮ็ดอันลวกไก่เนาะมื้อนี้เนาะ
มักแนวใดก็ได้ว่าแต่ใจดี มีเงินให้ใช้
เออมักผู้บ่าวหรือว่าผู้เฒ่าผู้หนุ่มก็ได้ว่าแต่ใจดีเพิ่นว่ามีเงินให้ใช้เพิ่นว่า เออ อืม
มักส่ำข้อยแฮ่งดี
มักส่ำเจ้าบ่ส่ำเจ้าแปลว่าจั่งใด
สามสิบปลายปี
โอ้สามสิบปลายปีหรือว่าสี่สิบบ่
แม่น สามสิบปลายปีหรือว่าสี่สิบก็ได้
อืม เออส่ำเพิ่นแฮ่งดีเพิ่นว่า แต่ว่าอ่าน่ะ
โอ้ยอ้วกไม่ได้ขาไก่
สเปกแม่นอันนั้นใจดีเด้อท่านผู้ชมเด้อ
ใจดีแล้วมีเงินให้ใช้
ใจดีแล้วมีเงินให้ใช้เพราะว่าถูกมาหลายแล้วเนาะ
ถูกมาหลายตลอดปีนะ
เออถูกมาหลายตลอดปีหลายปีแหละเพิ่นว่าท่านผู้ชม อืมอาสู้ๆเด้อไอ้บัวเด้อเดี๋ยวกินข้าวกินน้ำเดี๋ยวเราก็ไปเบิ่งสร้างเฮ็ดเรือนต่อเนาะ
โดยโดย
อืม มีบ่คำคมฝากให้ เอฟ ซี ได้ติคำคม
เว้าบ่เป็น <laughs> แต่ว่า
<laughs> ฝากบ่เป็น
สนใจแล้วฝากเงินมาโลด
เออ <laughs> คำคมท่านผู้ชม สนใจ สนใจฝากเงินมาโหลดว่าซั่นเออตัวนี้ก็ไล่เด้อท่านผู้ชมเด้อ เออไอ้บัวนี่ตลกเว้ยยิ้มแย้มแจ่มใสเด้อใจดีขนาดท่านผู้ชมมื้อนี้เพิ่นเอาไก่มาฝาก
ถ้าบ่เว้าก็บ่ได้หัวเนาะ
อืม
คันบ่ได้ผัวก็บ่ได้ลูกเด้
ถ้าบ่ได้ผัวก็บ่ได้ลูกคือเพิ่นว่า
อืมโอ้คำคมบ่นี่ถ้าบ่เว้าก็บ่ได้ผัว
ถ้าบ่ได้เว้าถ้าบ่เว้าก็บ่ได้หัว
เพิ่นว่า ถ้าบ่เว้าก็บ่ได้หัว แต่ก็ยัง
ถ้าบ่ได้ผัวก็บ่มีลูก
ถ้าบ่ได้ผัวก็บ่มีลูกเอ้ไอ้บัวคือบ่ขอลูกมาคนหนึ่ง มาอยู่นำเจ้า
บ่ บ่เอา สิหาเอาใหม่ เอา เอาใหม่
เอาไหมท่านผู้ชมทักมาเด้อทักมาเด้อเอาไหมเพิ่นว่า
สิหาเอาใหม่กับคนไทยแหละ
เออหาเอาไหมเอาคนไทยซะเพิ่นว่าอันนี้ผู้เก่าตีเพิ่นท่านผู้ชมมีลูกนำกันสามคนพอดีเพิ่นป้าป้าก็ได้แปดปีแล้วโดนเติบเลยได้เนาะเอ้ยบัวเนาะ
อืม ลูกบักใหญ่
เก้าปี เก้าปีค่ะ
เก้าปีแล้วบัดนี้บัดนี้บัดนี้ตัดสินใจสิเอาใหม่แล้วบัดนี้
เอาใหม่
อันนั้นโสดมาแปดปีเก้าปีท่านผู้ชมอืมติดต่อมาเด้อ อืมยิ้มหวานเด้อไอ้บัว เพิ่นว่าถูกมาหลายแล้วเอาก็ยังเอาคนมีเงินให้ใช้เด้เฒ่าแก่อิหยังก็ได้เพิ่นว่า อืมอายุสามสามสิบปลายสี่สิบห้าสิบก็ได้ขอแต่ว่าใจดีเด้อเพิ่นว่าเด้อฟังเอาเด้อผู้ใดที่ถามเอ้ยบัวมาเด้อตอบให้ได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ อ่า ตอนนี้กำลังทาหม้อฮ้อนเนาะ สิลวกไก่ท่านผู้ชม
กินข้าว อืม
ป้ามันงัวเนาะปกติแล้วขันค่อยให้จะแห้งก็ตุย
บ่คนอ้วนมักหายใจแห้ง
อืม
โกนผอม
บ่แต่บักสุกดีเขาบ่กวน
ครับโกน
เพิ่มปลาแดกท่านผู้ชมเพิ่มปลาแดกกับน้ำตาลเนาะพอดีแซ่บบาดนี่อืม มาเด้อมาเด้อมาเด้อท่านผู้ชมเด้อตำบักถั่วธรรมศาสตร์เนาะเก็บจากต้นใหม่ๆ
ลูกนะบ่
อืม แซ่บเออท่านผู้ชม อืม อืม ดูดิ อืม อืม เขากันถั่วเอาตำบักถั่วท่านผู้ชมเขากันขนาด
มันดินนี่เรื่อยๆที่เนาะ
สิบเลยมั้ง
จนกว่าว่าสิแล้วนี่
ร่มเย็นดีเด้อมื้อนี้เด้อท่านผู้ชมเด้อ อืม ท่านผู้ชมแซ่บเด้อมื้อนี้มาเด้อมาเด้อมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ เดี๋ยวยังปีกเนาะเดี๋ยวน้องนาสิไปปีก น้องเมย์เอิ้นท่านผู้ชมกินข้าวเด้อ
กินข้าวกันนะคะผู้ชมเด้อแล้วแล้ว
เออ
อย่างปิ้งเนาะ
อืม
เป็นทางเวียงเหรอ
สวดทนฮ้อนเลยท่านผู้ชมเด้อ มามามา
เป็นคนทางเวียงนั่นแหละ แต่เวียงแต่ก่อนก็เคยไปอยู่เออ
นี่ท่านผู้ชม
เอาแม่จะถามแม่ฟังเลย
อืม ต้มไก่ใช้ผักขะแยงท่านผู้ชมเคยกินครั้งแรกเนาะ
แหงกับหัวชิไข่
ต้มจะต้มไก่ใช้ผักขะแยงหัวถึงไข่อืม
หอม
หอมนัวขนาด
มันจะตุ่มกบน้ำ
เบิ่งให้แหน่ครับ
อืมเฮ้ยน้องนาไปเบิ่งปิ้งไก่ให้เด้อ
กินกินเป็นก็มาลองไปเป็นคนตัวเองเจ็บใจนะตัวเองเป็นคนกินเผ็ดไม่ได้แม่เจ็บที่เลยต้มไก่ตัวนั้นจะไว้บ่
นี่ก็เจ้าพ่อเจ้านี่มาใส่
เออท่าบ่
ใส่หน้า
เชฟท่านผู้ชมเชฟจ้างมาแต่ไสนี่เชฟมาแต่ไสนี่
มันเซฟดอก
ฮะ
หัวเขากันอะไรคนงานอยู่นี่แหละ
บ่แม่นเชฟบ่
อ้าวโอ้เซฟบ่บ่แม่นเซฟ
โอ้บ่แม่นเพิ่นว่าบ่เอาเพิ่นว่า
เขาเขาแค่ร้องซื่อเออเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ เชฟนั่งอยู่กับนี่ใหม่เบิดล่ะ
โอ้เดี๋ยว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 ไม่ไม่ไม่
ฮะ
ของแยมเส้นเออหล่นพอดี
ผู้ดีบ่ซำนี่
เออยังยังอ่ะเออเออทับทับอุ้ย
เดี๋ยวตับใหม่แล้วบ่จักตับหั่น โว้
ทับไม่ได้แล้วได้แล้วเอาใส่
<laughs> เสียบนางอยู่กับนี่ใหม่บ่เบื้องนั้นมันทันสุก
ทับใส่เนี่ยเออ เออ เบื้องมันสู้เหรอ
เบื้องหนึงมันทันสุกเออมาใส่ก่อนอืมน่ะผู้
อ๋อ
ที่แรกเลยอ่ะ
ชม เสียบโอ
ไปดิแม่
้
ไอ้ตีมันไอ้น้ำดอกอ่ะ
เดข้อเบื้องนี่เด
คือว่าดอก นะฮะ
สุข้ออันนี้ใหม่นะฮะพลิกขึ้นมา
ก็วะ อ๋อยังเดี๋ยวมันกินไหนเบิดแล้ว
บ่แม่นพลิกเบื้องนี่ขึ้นมาเบื้อง
เออแล้วจะ เออ
ใหม่แห้งเลยนี่เห็นบ่โอ้เสียบนี่
การอันนี้อืม เนี่ยคือไปเบิ่งไปเป่าเนี่ยนั่นมันก็
เกือบ เกือบเกือบเกือบท่านผู้ชม
เขาเขาก็บ่เล่นบ่ได้เล่นบ่รั่วบ่หยังก็กินมันก็เขาเป็นเป็นคนลงก้นเขา
พูน่ะ พูน่ะใหม่บ่แหละ
ฮะ
โอ
ใหม่ได้มั้นยังอยู่
เสียบนางอยู่กับนี่มึงผู้
พวกเว้าไป
ตายเด้เด้นี่มึงผู้
เออเออนี่เออ
โอ้ผู้ดีกรอบเนาะผู้ดีตัวนี้เนาะ
นี่เอานี่เอานี่
ฮะ
อันนี้ใส่กลางนี่โอ้
โอ้มีเดียนอีกโอ
เอาใส่ก้ลางตัวนี้เนี่ยตัวมันต้นใหม่เนี่ย
โอ้เดียนอีกนะ อืม คือได้สิบเนาะ
มันก็คือกันวัดเนี่ยคือเอาเบิ่งมัน แบบอ่าเด็กจบมหาลัยมันก็พากันไปเรียนมหาลัยต่อนั่น
เฮ้
เฮาบ่ทันได้
บอกคนน่ะตำราได้เด้เด้
บ่แม่นเฮาอยู่นี่แหละ
อืมเว้ยโซโซเด้ส่งหยังมื้อนี้
เฮาแบบอ่าบ่แม่นสูตรลูกเสือเฮา
บ่ส่งหยัง
ฮะเฮาอะสมอทอบสมอทอบ
ส่งหยัง ส่งสมุดครอบท่านผู้ชม
แม่นแม่นแต่รุ่นแล้วเฮาเฮาเป็นคนอยู่อยู่นี่แต่รุ่นแล้วแม่น
ส่งครั้งเดียว
เฮาอยู่นี่เฮาบอกก่อนเฮา บ่ต้องเป็นห่วง
อืม
มีแต่อัน อ๋อ มีแต่พวกกันจบมหาลัยทั้งนั้นบัดนี้
จะจบมหาลัยบ่
บ่เฮาจบแต่อั่นราชเลิศ
จะเว้าเรื่องไผซะ
ฮะ
จะเว้าเรื่องไผ
บอกว่าเฮาอยู่นี่แหละ เด็กวัยรุ่นจักเฮาเบิดเฮานี่
บ่โอ
แม่น้
คนดังตัวนี่เนาะ
อืมแม่นเฮาอยู่นี่เขาจักเฮาเบิด คนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานจักเฮาเบิดอยู่นี่
โอ้จะมักไปซอยเวียกเขาบ่
บ่เฮาบ่ได้ซอยดอกเฮาอยู่ซื่อๆเฮาอยู่ซื่อๆเฮาบ่เขาบ่ได้ซอยให้ดอก
เอ อ เบิ่งแซ่บๆเด้อนี่เด้อนี่ตับไก่สิเด้อไก่สิเป็นทานเด้อ
เฮาได้ว่าอ่า อ่าเฮ็ดเวียกแล้วเฮาเป็นหัวหน้าพวกอ่าบ่แม่นพวกอ่า น้อยเองอะมีพวกมือกีตาร์
โอ้เป็นมือกีตาร์ให้เขา อืม
พวกเฮ็ดเวียกงานโรงแรมนี่แหละจงมาได้แต่ก่อนเสี่ยวของอั่น มักเจอเบิดบัดนี้ก็บ่อยู่นำกันแล้วเนาะ ก็พากันไปเฮ็ดเวียกเบิดปิดงานเบิดเนี่ย
ตับท่านผู้ชมเอ้ย ชุดใหม่แล้วตับก็ได้
เอาไว้บ่
อืม หอม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก็ได้ ไปนำกันเด้อบ่แม่นติ
มาก็จะเอาไปก็ได้มา
ผู้เฒ่าเลย
เซ่เซ่ เบิ่งน้ำมันก่อนเบิ่งน้ำมันก่อน นี่กับกูไป
สุกเลยตัวนั้น
อืมที่เอาเขาไปนำติ
ไม่เหมือนละ เบิ่งต่อท่านผู้ชม ไอ้บัวเพิ่นทาง ผู้คุมงานเสื้อสีส้ม ใกล้แล้วท่านผู้ชมเอ้ยเอาสู้ๆเด้อสร้างเด้อ แล้วแล้วบาดนี้ท่านผู้ชมเอ้ย มื้อนี้เนาะ จักหน่อยจับสังกะสีใส่ กับพื้นกับข้างเรียบร้อย โอ้ผู้คุมงานบ่นี่ มาคุมงานบ่มื้อนี้
แม่นเนี่ย
อ๋อ อ่าคือว่าบ่แล้วจักเทื่อเนาะ เอาเบิ่งคุมเบิ่งเอาไว้ในตี้บ่สิ ไปบัวเฮ็ดหยัง
เอาเพื่อน
หาพืช ฟ้าไปดังไฟบ่
โดย
อืม
ได้ได้ครับพ่อ
ลาตะคูเนี่ยล่ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ตองเส้นกลางนี่นี่ ตองเส้นกลางนี่
เสร็จไปแล้วขั้นตอนหนึ่งท่านผู้ชมเอ้ย
ยาวเด้อ
หลังกะซีเสร็จไปแล้วเนาะ
เส้นใช้
วันนี้กา
เพราะ แก้เส้นตัวยาวเนี่ย
โม่งคาง
เส้นใหญ่ตัวยาวน่ะยาว
ปูพื้นในบัดนี้
ตอกใส่กับลง
แต่ละขั้นตอนท่านผู้ชมแล้วก็ประตูเนาะประตูหัวคันได
ตอกยาวเลยโดดลง
คนคนคือตอกว่า
ซ่าน นางดินออกไปจังซี้
นี่ให้ตอกนะ
เอ้ยคือคือตอกคือตอกไอ้
ต่อยังกูจะ
คือตอกที่นี่
ตอกได้ไหม
เนาะ
อ๋อ
นั่งกินอยู่หันนั่นลูกสาว
คือพี่พี่
ลงโลดลงไว้ไว้เฝ้าลงโลด
เออคือบอก
ไปเสียมาถึง
เอาเบอร์ก็ตามที่เจ้าคิด
ทักเอือดจังทางมันขึ้นเนี่ยตัวได้หมู
คิด
ตะเว้นเริ่มตกแล้วท่านผู้ชมมาดูเบิ่งว่าสิได้เอาบ่เนาะมื้อนี้เนาะ แล้วบ่บ่าวดาคอนเฟิร์มบ่มื้อนี้
แล้วแล้วปู
ฮะ
แล้วจะต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วปู
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวแต่ตะปูเหรอฮะสร้างมาจะไหน
เดี๋ยวพูดเดี๋ยวทุกแง่
มือนี่ มือนี่คนคอนเฟิร์มมือเนาะ
เดี๋ยวทั้งปูเดี๋ยวทั้งแอมสร้างมาดุนไปน้ำกันท่านผู้ชม
เอ็มแล้วมือกันซักตัว มันมันมันใส่หมูตัก
มึงอยากต้องใส่ตัด
ยังตัดเสียเท่า
เออได้ได้ชำไรเอาชำนาญก่อน ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นท่านผู้ชม เด้
ฝากไปเบีย
ปูจังสิสำบาย
พี่เนี่ยไม่ได้ไม่ได้บอก
เอ๊ะสร้างว่าเดี๋ยวมื้อนี้เพิ่นว่าเอา
เขาเรียกสีมามาหายได้เดี๋ยวนี่
อืมเอามาเอาจบมือนี้ได้
ตัวอย่าง เจ้าแพนไอ้พี่ไอ้พี่อะไรไอ้พี่ ไอ้พี่ ไรมึงเตรียมเจ้าแพน
ว่าที่เอาให้มันคางละสองแผ่นแหละ
พวกแพนบอก
แต่มันก็ได้เป็นเศษมันกุ้ม
โทษแหละเออ
ช่วยกันท่านผู้ชมเอ้ยหักแพงกันเนาะ
ไม่ได้ต้องใส่
แผนที่สอง
จะใส่แล้วเนี่ยมัน
ปูบ่ยากดอกท่านผู้ชมพื้นกับขางจับใส่จับใส่โดดนี่
โอ้ยก็ดีแล้วเว้ย
เออบัว
ผู้บ่าวเฮ็ดซอยผู้
จะได้ไกลใจ
นี่
สาว
ได้ละ
คอนเฟิร์มไปที่
สาวโสดท่านผู้ชม
ดีใจวะ
บ่าวมาซอยบ่อึด
ไม่ต้องเบาอย่างกินเลย
ดีใจแล้วเนาะ
บาท
อ๋อ
บาทเท่าไหร่วะ เดี๋ยวบาทข้างในก็ที่ไหน
ดีใจ
โอ้จีไปเดี๋ยวดิ
ดีใจจะยิ้มมาออกไอ้บัวยิ้มออกเรื่องเกิด
ฮะ เออจะเสียยัง บาทก็จะบ่จาก
ทางดีใจทางเมื่อท่านผู้ชมหมดมือเนาะ
ตอนนี้ยิ้มมาออกกัน
ดีใจแฮงเพิ่นว่า
ช่องเนาะ
ไล่แก้วเต็ง
ผมจะได้เนาะไปเอาท็อป
ทางหญ้า
บิ๊กบิ๊ก
เป็นตีน้ำลุมเนาะ
เจอส่วนไปเอาท็อป
โดน เขาเรียก
สูบออกไปก่อนตีสูบไปก่อน
ตักกะโหล
สูบไปหาเจ้าหุ่น
เขากัน
มันหนักเตือได้เด้อ
โอ้แผ่นต้น
เออ
มันหนาเด้
เอาดันออกไปดันออกไปปาดวิทย์หันเออพ่อพ่อพ่อ
จุดกระทึกไว้เด้อ
โอ้บ่พอบ่พอดีเป๊ะบ่ บ่พอดีเป๊ะ
บ่บากเขาเสา
บ่จังหวะเลย
โอ้บากเขาเสา
จงเสียนจงเสียนเด้อ โอ้บ่มีแห้งเลยดิ
หนักเติมเลย สูบด้วยกัน
ตัวนี้บาเกินหลาย
เดี๋ยวมันได้ เพื่อขี้ฝุ่นมันตกเลย
บา
เพื่อขี้ออกเพื่อขี้ออกหญ้าเลย
ลื่นกับกินเนาะกินเนาะในเนาะ
นี่บ่
อาจจะไม่กินบ้าง
นี่พี่
ว่าที่คูขี่กอกยาชะนี่หมอว่าซั่น
ออกหญ้ามันสับแขนไปไหน
มันจะบ่เห็น
หมอ
เอาออกกัน
ออกให้พวก
เอาพี่พิษนั่นนึงมึงเด้อ
นี่ธรรมศาสตร์สวยงามขนาดเลยบัวเบิ่ง นอนแนมเบิ่งธรรมศาสตร์ของพุ่นโอ้ คักเป็นคัก คือนะท้องฟ้าท่านผู้ชม สุดยอด ทั้งข้างแถวนี่ก็มีเฮือนคนอยู่ท่านผู้ชมเด้อบ่เปียวปานใดเนาะ ท่านผู้ชมว่าเปียวไอ้บัวย่านบ่ไอ้บัว
บ่ย่านดอก
บ่ย่านดอกเนาะ
แต่ว่ามีเฮือนอยู่
ย่านแต่บ่มีเฮือนอยู่บ่ย่านอิหยังดอกไอ้บัวว่า
ที่เอาไหน
ดีใจร้ายท่านผู้ชม ยิ้มอย่างใหญ่
ตายเนาะ
ขอบคุณพระเจ้าช่วยเหลือไอ้บัว นี่ไก่แล้วไก่แล้วไอ้บัวเบิ่ง ยิ้มท่านผู้ชม สู้ๆแล้ว
แล้วก็หลายปากส่วนก็ มีกำลังใจมาช่วย
เออเด้ ข้างเฮือนข้างซาดเนาะพอเนาะช่วยกันหักแพงกันเนาะพอเนาะ
ช่วยเหลือ
ช่วยเหลือเด้
เรือแห้งแหละ
เด้ช่วยเหลือแห้งพอว่า เฮ็ดไปอีกแล้วท่านผู้ชมอ่า แผ่นปูพื้นเนาะย่างคางมานี่ท่านผู้ชม ย่างคางกับประตู กับซ่านทางนอกนี่ก็แล้วเลย สิเฮ็ดซานหม้องนั่งเด้ทางนอกนี่หม้องไม้ หม้องไม้จั่งซี้ เฮ็ดหม้องนั่งกับเพิ่นครัวท่านผู้ชมเอ้ย อ่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็ตะเว็นตกแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ น้องนากับน้องเมฆก็สิเดินทางกลับก่อนมื้ออื่นจั่งสิมาเบิ่งใหม่เนาะท่านผู้ชมเนาะ ก็แล้วส่ำหลังคาแล้วก็ ปูพื้น แล้วก็ เฮ็ดฮาวเฮ็ดอ่า เฮ็ดสี่เหลี่ยมปะไว้ แอ้มทั้งข้างเลยท่านผู้ชม มื้ออื่นก็คือสิแล้วอยู่เนาะ มื้ออื่นแล้วเป็นที่เรียบร้อยเบิดเด้อท่านผู้ชมเด้อฝากติดตามคลิปต่อไป ไผมัก การช่วยเหลือแบ่งปันแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ได้เด้อท่านผู้ชมเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะใกล้สิถึงแสนซับเลยท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามให้แด่ กดไลค์กดแชร์ให้แด่ ขอบใจบ๊ายบายสำบายดี สนับสนุนโดย นินเฟีย เซนซิทีฟ ซิก้า มูดโฟม คลีนผิวอย่างอ่อนโยน ยิ่งล้างยิ่งบำรุง สนใจ ไลน์ แอท เอ็น ซี ช็อป หรือ เฟซบุ๊ก นินเฟีย thailand